คลีนกันต่อ เนี่ย นวดตามรูขุมขน รูขุมขนเรามันหันไปทางไหนเราก็
A B
นวดมันไปเลย
E F G H I J
มันก็จะแบบว่า
O
อี สิวเนี่ย
S T U V W
มันก็จะหลุด
W
ออกมา
X Y.
มันหลุดจริงๆนะ เป็นเม็ดๆออกมาเลย และหน้าเราก็จะ เรียบเนียน
Any funny moon night and you. No.